เอาล่ะไอ้พวกโลนซ่า
หือ
นี่คือปฏิบัติการการหาสิ่งผิดปกติในโลกประหลาด และนี่คือเกม Anomaly Project
อู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนไม่ทำไม่ทำตามพี่โม
เฮ้ย
ตามที่เราตกลงกันไว้
ผมอยากจะแตกต่างอ่ะโอเค อู้ย
และในวันนี้เนี่ยเราจะใช้แว่นขยายและสายตาของเราจดจ่อเพื่อดูสิ่งผิดปกติในแต่ละ map นะคะ ว่ามีอะไรแปลกไปบ้าง ซึ่งฉันเนี่ยเป็น pro player ในการหาสิ่งผิดปกติ พวกนายใช้แว่นขยายแค่นั้นเหรอ อื
ใช่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ม ฉันใช้
ก็ปกติ
อันนี้
โอ้โห
โอ้
ไปส่องอะไรเอาไปส่องอะไร
ใหญ่ไปปะ
โอ้
ถามก่อนเอาไปส่องอะไร
ส่องดวงจันทร์เหรอ
เฮ้ยพี่ไม้หันหลังหันข้างหน่อยหันข้างหน่อย
อืม
อืมฉันเห็นนะในรูหูของนายเนี่ยมันมีมันมีขี้อยู่โอ้
ไม่ดูไม่ไม่ไม่ดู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 
แม้ว่าจะเร็วแค่ไหนฉันก็ตามหาได้ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในแมปนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง และเราจะสามารถไปที่โลกไหนกันได้บ้าง
อยากดูอยากส่อง
Let's go ว้าว
Let's go
ไปเล ย
ปางั้นเดี๋ยวเราจะไปกันที่ด่านหนึ่งนะคะ stage หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสิ่งผิดปกติทั้งหมด
Chapter one
สี่สิบเจ็ด อันด้วยกัน
ความยากกลาง
โอ้เยอะอยู่นะ
อุ้ย นี่นี่ดูดิมันมีหลาย map มากเลยมี map บันได
ชั้นห้า
map อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นห้อง playroom นะคะ แล้วก็มีชั้นห้า
พัดตึ
แล้วก็มีหน้าลิฟต์ด้วย อู้
ชั้นสี่
นี่มันเวอร์เกินปะ
งั้นเราไปที่ chapter หนึ่งก่อนดีกว่า
โลกแรกกันก่อนดีกว่า ไป let's go
วู
วู้
ๆเป็นยัง
้
เอ้ยฉันจะไปเข้าท่อไม่ได้อ้าวอ่าตามแบบฉบับของการหาสิ่งผิดปกติ
ไง
นี่เลย รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสิ่งผิดปกติหนึ่งอย่างนะคะ ให้เราไปที่ทางสีแดง ถ้าเกิดว่าทุกๆอย่างเนี่ยโอเคให้ไปที่ทางสีเขียว แล้วในด่านนี้ถ้าเกิดเราเปิดทางออกเนี่ยต้องไปให้ถึงเลเวลสิบเท่านั้นทุกคน
โอ้
โอเค
พร้อมหรือยัง ไอ้
พร้อม
ไป
พร้อมละ
ไม่มีผม
ไม่มีผมกันหมดเลยแหละ
อ่ะ
พวกแกพร้อมกันหรือยัง
ถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่า เราน่าจะต้องช่วยกันจำก่อนนะจำของต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวห้องแรกกับเออทางเดินตรงนี้เดี๋ยวฉันจำให้ละกัน
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวฉันจำถังขยะดีแล้วกันว่ามันสีแดง
โอ้ขอบคุณนะ
<laughs> เฮ้ยเรามาดูรอบๆห้องกันก่อนดีกว่าจุ๊บแจงก่อนที่จะจำอ่ะ
ฉันจำว่าจะมีซอสตรงนี้
โอเค
ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่เขาเอาไว้จัดปาร์ตี้กันนะซึ่งก็จะมีพวกกล่องของขวัญมีพวกเค้กมากมายแล้วก็มีโซน
อ่ามีตุ๊กตาหมี
arcade ตรงนี้จะเป็นจรวดไว้สำหรับให้เด็กนั่งโยกนะทุกคน
โอ้โห เรียกว่าโซนเหรอ มีเครื่องอันเดียว
เรียกว่าโซนได้ดิ
โอเค
นี่คือ playground นั่นเองจุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นสนามเด็กเล่นเด็กๆนะจ๊ะ
อ๋อ
อันนี้โซนของกิน
ข้างในก็จะมีพวก สไลเดอร์เป็ดแล้วก็น่าจะเป็นพวกสระน้ำนะแต่เราเข้าไปไม่
เขาเขาเรียกหงส์หรือ
ของเล่นอยู่
เออน่า
เปล่า
ได้นะ
นี่
จะหงนะ น่าจะหงนะ
เขาเรียกหงส์หรือเปล่า
มันมีเป็ดด้วยนี่ไงนายไม่เห็นเป็ดเหรอขวามืออ่ะ
อ๋อ อยู่ทางขวาอ๋อ ขวามือเป็ด
โอ้
ฮะ
เหลือง
พี่โมไอโลนโม
อ๋อมีทั้งเป็ดและหงส์
ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้มีผ้าม่านปิดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แต่มีที่
แต่ไม่ออก
กดลูกอมซึ่งลูกอมหายไปหมดแล้วสงสัยจะแบบขายดีมากนะฮะ
ปิดประตู
เฮ้ยยังไม่พอพวกเค้กคัพเค้กต่างๆก็อยู่ที่โซนนี้เหมือนกันนะมีการจัด
เฮ้ยสังเกต
ได้
ปาร์ตี้กันเยอะมากเลย
สังเกตดีๆนะ เค้ก เออ เขาเรียกว่า ขนาดไม่เท่ากันนะเพื่อนเลย
ใช่เหรอ
นี่ไงไม่ไม่เท่ากันเลย
เออใช่มันโรยไอซิ่งเยอะกว่ากันด้วยแล้วอันนี้ปูดมากน่าจะเป็นเค้กพ่อแม่ลูกนะเพื่อน
อ๋อ
โอเคจำได้อยู่
แต่ฉันน่ะไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะคือนี่คือสถานที่ที่เด็กๆเนี่ยจะมาจัดปาร์ตี้กันและนี่คืออะไร Monty the Clown
เอ้าตัวตลกเขาสร้างความบันเทิงไง
อืม
มันมันบันเทิงเหรอเนี่ยโหบิลลี่
มันดูไม่ค่อยบันเทิงนะหน้าตา
บิลลี่ร้องไห้
โจอี้บิลลี่ทำหน้าฮือโจอี้ทำหน้าเย
โอ้โฮเสียงดังด้วย
เอ
่นี่แต่พี่ไม้นายก็เป็นตัวตลกกับเขาเหมือน
ฮะ
อะไรอะ
กันเหรอไมกี้ทำหน้าเออ
โอ้ยแล้วเหมือน เหมือน
ฉันเป็นหนึ่ง
แล้ว
เฮ้ย
ในตัว
เออแล้วเหมือนตะไม้เลย
เพื่อน
ครับ
ฮะ
ฮะ
ผม
ฉันเจอคนนอนอยู่ในห้องน้ำเขาน่าจะหลับอ่ะ
เฮ้ย
ไม่น่าหลับแล้วนะ
โอ้ไม่ได้หลับแล้วมีเลือดด้วย
ไหนดูหน่อยโอ้โหฉันว่าเขาน่าจะสะดุดอะไรตายแล้วนี่เขามีเขียนอยู่นะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเขตที่แบบเขา
ฆาตกรรม
crime scene
เป็นเขตที่เขาปิดไว้ก่อนน่ะมันมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นเนี่ยจุ๊บแจง
ตรงนี้ เออมัน crime scene นะ crime scene ตรงเนี้ย
น่ากลัวอะ
ดูมันดิ
โอ้โฮแบบนี้เราเข้าไปไม่ได้นะ
ห้องน้ำหญิงเข้าไม่ได้นะ
เฮ้ยตอนนี้มีจุดถ่ายรูปด้วย Take a peek เฮ้ยไม่ใช่ถ่ายรูปแล้วนี่คือจุดเอาไว้มองครับผม
ไว้แอบดูเหรอ
เป็น Barney Tiny Friend
ตัวเล็กเหรอ ตัว
หวัด
อ๋อเ
จิ๋ว
ดี
ป็นตัวจิ๋ว
วันนี้ตัวจิ๋ว
พวกนายกำลังหาอะไรกันอยู่หรือเฮ้ยเหมือนเขาไกด์เรานะว่าถ้าเกิดว่าเจอสิ่งไม่ดีให้ไปทางสีแดงถ้าเกิดเจอสิ่งดีๆให้ไปทางสีเขียวนั่นเอง
อื
อ๋อคุ้น
โอเค
ม
คุ้นคุ้นคุ้นๆอีกแล้ว
เราต้องจำทุกอย่างไว้เลยนะ
แต่ว่าเอาจริงๆเราเดินเราก็พอจำได้แล้วนะ
อย่าลืมจำป้ายด้วยมันมีป้ายพิซซาด้วยเนี่ยเออจริงๆฉันก็เริ่มจำได้แล้วล่ะพิซซาสิบสองบาทนะทุกคน
อ่าในสระน้ำมีเป็ดสามตัวนะ
เฮ้ยฝั่งนี้มีสระน้ำด้วย The Pool
มีเป็ดสามตัว
เขียวแดงน้ำเงิน
ฟ้า
เออ
อุ๊ยเป็ดเยอะมากเลยอะ
แค่สามตัวเพื่อน
เป็ดสามตัว
ห่วงยาง
ตรงนี้มีหมอนกับห่วงยางสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินไปเหอะฉันคิดว่าอันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่า
มีร่มด้วย
ด่านต่อไปเนี่ยจะมีสิ่งผิดปกติอะไรบ้างนะจ๊ะ
ปาปาปา
โอเคเดส
เราจะไปที่ทางสีเขียวเพราะเราไม่เจอสิ่งผิดปกติ
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยว
วู้ฮู
เดี๋ยว
นายพวกนายลืมไอ้บ้านเล็กเหรอ
้ ฮะมีบ้านเล็กบ้านน้อยด้วยเหรอ
ๆมันมีมันมีบ้าน
มีมีมีบ้านปราสาท
บ้านเล็กอะ
ของเล่นด้วย
เล็กอ่ะ
เฮ้ย
ลืมเฉยเลย
เดี๋ยวนะใครจะไปรู้ฉันก็คิดว่ามันมีแค่นี้มันอยู่โซน
มันนี่
เออ
ไหนอะ
ลืมเลย
นี่
บน
อุ๊ยโซน
แหละพูดแต่
สุดนี่
ทางออกเหรอ
แรก
เย่เย่
เฮ้ยบ้านบนเฮ้ยดูดิข้างในมีไอ้โล้นเหมือนพวกเราด้วยอะ
อ่า
อ้าวนั่นมันไอ้โล้นไหม
เก่ง
หุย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 มีตุ๊กตาอะไรอ่ะ
<chuckles>
สวัสดี
อันนาเบล
อะไรอะ
เว้นเดย์เว้นเดย์
เวนเดย์เวนเดย์อยู่นี่ตุ๊กตา
ในนี้เหรอ
เออเว้นเดย์
โอ้โฮแล้วตุ๊กตาอย่างน่ากลัวเลยเฮ้ยแล้วมันจะเงยหน้าขึ้นมาไหมเนี่ย
โอ้น่ากลัวสัส
เฮ้ยดูดูรูปดิดูรูปดิ
ไม่หรอกมั้งมันเป็นตุ๊กตา
เหมือนอิฐเลย
อาแสดงว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบนะเฮ้ยแต่คนนี้ดูเป็นแบบผู้หญิงสาย dark ไงคือเขาชอบตัวตลกเป็นพิเศษแสดงว่าเขาอาจจะทำอะไรแปลกๆก็ได้เราต้องจับตามองเขาไว้ด้วยนะ
อ๋อ
อืมไม่ไม่มองได้ไหม
ไม่มองไม่ได้จ้ะ
อันนี้มีภาพด้วยนะ
ฝั่งนี้อะฝั่งนี้มีอะไรอีกเปล่า
มีภาพตัวตลกผู้ชายแล้วก็มีกล่องดนตรี
โอเค
ข้างบนมีค้อนนะข้างบนมีค้อน
ต้องมาดูด้วยนะ นี่คือทางออกสำหรับ อ่า ผิดปกติ
ใช่ครับ
ทางนั้นเข้าไม่ได้เพื่อน
นาย
อุ้ย
เราลอง
ช่วยเดินไปหน่อยสิครับ
แจงอันนี้มันไม่น่ากล่องดนตรีนะมันน่าจะไอ้กล่องกล่องตุ้งแช่อะ
ฉันขอเข้าไปดูด้านใน อุ้ยข้างในนี้ไม่มีอะไร
เออ
ไอ้ที่มันดึงออกมา
เฮ้ย อุ้ยอันนี้น่ากลัวมาก เป็นเหมือนกับเป็นมูลี่ย้อยลงมาแล้วเป็นตัวตลกอ่ะกำลังงัดไอ้นี่อยู่
กายกรรมกายกรรม
กายกรรมกวางเจา
อ่าใช่
ปาปาปาฉันว่าเราจำได้แล้วแหละเราความจำดีเป็นเลิศ
งั้นให้ฉันเข้าเลยนะ
Yes เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสีเขียวนะจ๊ะ
เดี๋ยวอยู่ค่ะ
ไปเลยครับ Let's go
ไปเลย
น้ำเงินแดงเหลือง
โอเคศูนย์หนึ่ง
ชั้นหนึ่งเริ่มได้
โอ้ยนี่ไงผ่านด่านหนึ่งมาแล้ว
ต้องบอกเลยว่าเสียใจกับแป้งด้วยคลิปนี้นี่ความยาวไม่น่าพอเป็นคลิปน่าจะได้เป็นเป็น short เพราะเราเก่ง
เฮ้ยทำไมอ่ะพวกเราเก่งกันขนาดนั้นเลยเหรอ
เก่งเหรอเก่งเกิน
โอ้โห
เออ
เวอร์มากงั้นเดี๋ยวฉันไปดูนะว่ามีสิ่งอะไรผิดปกติบ้างเฮ้ยลูกโป่ง
แค่เนี้ย
ลูกโป่งมันเยอะเกินไปปะเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้ฉันก็เห็นว่าลูกโป่งมันเยอะอยู่แล้วน
ไม่หรอกหรอก
ห้องนี้
มีอยู่แล้ว
ะ
แหละ
นะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
ฮะ
เพื่อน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 
อะไร
มีคนขี้อยู่ในห้องน้ำ
เอาตัวติดทุกตัว
ฮะ
เฮ้ย
กี้ไม่มีนะ
จริงด้วย
มีตัวตลกขี้อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
มีมีเสียงร้องด้วย อู้อู้อู้
เอ
เขาเบ่ง
อู้เลย
อช่วยด้วยฉันปวดขี้เออ
โอ้โห
อุ้ยอืมอุ้ยฉันบอกเลยว่าเข้มเข้มมันจะเปิดออกมาไหมอะ
อุ้ย
ถามเขาดิ
เหมือนมันเบรกไม่ออกสวัสดีครับพี่
เออเขาเบรกออกไหมอะ
หมดหมดไส้หมดพุงอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ฉันว่าเขาเขาปวดหนักอยู่นะเขา
โอ้
โอ้
เขาเบ่ง
โอ้โ
โห
เยอะ
ท้องผูกเหรอ
ห
มากเลยอะ
ท้องผูก
โอ้โห
พี่ครับ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าอย่า
อื้อหือ
โอ้ดังกะโอ้
กินซอยจุเยอะ
กลิ่น
โห
อะ
ไม่ใช่เรื่องตลกฉันว่านี่น่าจะเป็น Anomaly แล้วล่ะเพื่อนเราควรไปสีแดงเนาะ
โอ้ฉันก็ว่างั้นแหละ
ก็เป็นสีแดงแหละ
ป่ะงั้นเราไปสีแดงกันดีกว่าโอ้โหก่อน
ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ที่ ตรงนี้จะกลายเป็นมีมลภาวะทางอากาศว่าไงจ๊ะ
อะไร
เท้าเขาเป็นเหมือนตัวตลกเลยนะ
ใช
ใช่ไง
อ้าว่
ตัวตลกสิ
ฉันคิดว่าน่าจะเหมือนตัวนี้อ่ะเนี่ย
อ้าว
เออ
เลย ไปเลยจุ๊บแจง let's go
Let's go
โอเคปะ
คิดว่ารอบนี้พวกเราไม่พลาดแน่เราจะไปกันที่ชั้นสอง
มันไม่เคยมีคนคลี่มาก่อน
หวังว่าจะใช่นะ เย้
เย
แย่
เรียบร้อย
้
ชั้นสองแล้วเป็นไง
เฮ้ย นี่มันคลิป short จริงด้วย
เฮ้ย
ช็อตเลยเหรอ
Have a great time at Barney Party เฮ้ยไอหมีตัวนี้มันล้มอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ล้มอยู่
ล้มอยู่แล้ว
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
ฉันว่า
อืม
ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแต่ใครฆ่าไม่รู้ตำรวจรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
คือหน้าตัวตลก
เอาเป็นว่าฉันขอลองไปตรวจดู Wednesday ก่อนนะว่าตอนนี้เขาเป็นเฮ้ย Wednesday หาย
ฮะ
ฮะ
อ้าวไม่ได้หายไปไหนอ่ะ
Wednesday หาย
เอาหายเอา เอาแย่แล้วเวนดี้
เฮ้ย
จริงด้วย
หาย
เฮ้ยตามหาดิ Wednesday อยู่ไหน
มัน เขาย้ายห้องหรือเปล่า
ไม่อยากตามได้ไหม
ไม่รู้
เอาอยู่นี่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 
เพื่อน อยู่ห้องบ้านน้ำเงินอยู่บ้านน้ำเงิน
จริงจริงจริงเหรออยู่ฝั่งนี้เหรอ
บ้านน้ำเงินบ้านน้ำเงิน
บ้านน้ำเงินบ้านน้ำเงินชั้นล่างบ้านน้ำเงินชั้นล่างซ้ายเลย
โอ้ เลย
อุ้ยหวัดดี Wednesday เธอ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 มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
อุ้ย
เธอหลบเหรอเธอหลบ
มีคนเคลื่อนย้ายเธอเหรอ Oh my god
อันนี้นับไหม อ่ะ
นับสิ
นับสิ
ย้ายที่อ่ะ
นับสิครับไปสิครับ
มันไปสีสี
โอ
สีแดง
แดง
เค
เลยครับรออะไรอ่ะ
ตาแดงเชเวนเดย์ไปไป
อุ้ย
น่ากลัว
ไป
ดีนะเนี่ยฉันมุดไปหาก่อนนะ ไม่งั้นพวกเราพลาดแน
นี่เราต้องดูทุกรอบเลย
่
เย
เย
ชั้นสาม้
้
ด่านสาม
ครับ
เฮ้ยง่ายอยู่นะ
ครับ เพื่อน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 
อะไรจ๊ะ
ฮะ
ก็ก่อนก่อนนั่นนั่นนั่นมีมีมีตัวตลกอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เอ๊ะนี่
เออว่ะ
น่าจะมีนะมันมีตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ไม่
ไม่ไม่มีนะ
ไม่ใช่เขายืนถือลูกโป่ง
ไม่ใช่ดูดีๆ
ไอ้ที่เข้าห้องน้ำ
ดู
คน
อ่ะ
ดีๆ
ไอ้ตัวตลกที่เข้าห้องน้ำเปล่า
เออที่เข้าห้องน้ำอะรองเท้าเหมือนกันนะ
นายนายนำไปสิแน่จริงนายนำไปสิ
สวัสดีเพื่อน
เออพวก
นายนายเดินไหมอ่ะเอ้ยมันมันดูหายใจนะมันมองตามฉันด้วย
เขาเขาเขาจะมาหาเราไหม
เขาเป็นคนนะ
แป้งไปคุยกับมันเลยไปคุยเลย
สวัสดีครับพี่
วิ
อุ้ย
เขาแตกเลย
หายไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่
เขาแค่หยอก
เขาหลอกหลอน
เอาแล้วจะไม่อยู่แล้วจะตาย
เราเล่นมั้ง
คนลุกว่ะคนลุกว่ะคนลุกว่ะ
ล่ะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปแล้ว
ด่านสี่แล้วครับฉันว่ามันค่อยๆหลอนขึ้นเรื่อยๆนะพวกนายว่าป่ะ
อืมมันจะมี
ใช่
จริง
อะไรหลอนกว่านี้อีกอ่ะเป็นเดย์เหมือนเดิมครับยังอยู่
เรากลับไปทางเดิมมะ ธรรมดามาก
ปกติ
Let's go
เออ
ก็ไม่ได้ยากเปล่า?
แล้วเจอกันที่ชั้นห้านะจ๊ะ
ว้า
เย้
เฮ้ยห้าอยู่
ว
เหมือนสะพานมันเข้ามาใกล้เราอะ
เฮ้ยเอาไฟดับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
โอ้
ไฟดับ
คนเปิดเปิดไฟฉายเปิดไฟฉายเอาไฟฉายบนหัวกันมาไหม
ไฟดับ นี่เพื่อน เราน่าจะต้องมาโยกคันโยก
แล้วทำไมอยู่ดีๆไฟดับอะ
อ้าว ฟิวส์หาย
ไหนลูก
มันมีคนดึงฟิวส์ไป พวกนายดึงไปหรือเปล่า?
เอ้าไม่ได้ดึงไปใครจะไปบ้าดึงไปอะ
ไม่ได้ดึงเลย
เออใครจะไปดึง
อ้าว แล้วเราจะไปหาฟิวส์ที่ไหนอะฟิวส์มันหาย
เดินมาพร้อมกันแท้
ไม่รู้
ไปเฉยเลย
เฮ้ยฉันกลัวไอ้ตัวตลกนี่มันออกมาโอ้โห แล้วพอฟิวหายทุกคนดูนี่ประตูทางออกถูกปิดอะ
ฮะ
อ้าวแย่แล้ว
อ้าว
ไปไหนแล้วเนี่ยมีใครมีใครอยู่ไหม เฮ้ยเวนเดย์หาย
ฮะ
เอ้า
เวนเดย์หาย
เป็นเดย์ยังไงแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่เดิมไหม
ไม่อยู่ห้องทางร้านนี่ก็ไม่อยู่
ห้องโอ้ย
ผมว่าช่างช่าง
ไหนอะ
ช่างเว้นเดย์เหอะหาหาฟิลก่อนหาฟิล
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่
ก่อน
คือที่สงสัยคือ หรือว่า Wednesday เป็นคนดึงฟิวส์ไปหรือเปล่า?
ฉันคิดว่างั้นน่ะฉันคิดว่ามันมีชีวิตนะ
อุ้ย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 
หาดูดิ
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
มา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 ห้องสระน้ำมาห้องสระน้ำ
ห้องสระน้ำเหรอโอเค
แป้งเข้าไปเลย
อะไรอะไรเพื่อน
ลึกสุด ลึกสุดซอยนั้นน่ะเข้าไปเลย
ลึกสุดใจ
วิ
อุ้ยเวนเดย์อยู่
โอ้
Wednesday
เวนเดย์นะเธอจะมาทำอะไร เฮ้ยมันมันขโมยฟิวจริงๆอะ
อุ้ย แล้วเขาหยับได้ด้วยอ่ะ
ไอเด็กบ้า
เป็นเด
แล้วแล้วได้ฟิลเหรอ
มันเอาฟิวไปใส่ก่อนนะเพื่อน
โอเค
ใส่ฟิวใส่ฟิว
ตาแดงด้วยเอย
โอ
ไปทอ้ดไปผมไปรอทอดแดงเลยนะ
ย
อันนี้นะน้องว่าปกตินะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
โอเคพี่โมเข้าไปเลยฉันเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนนะ
โอเค
อุ้ยอุ้ย เราต้องมีใครไปแบบว่าไปที่ห้องทางออกคนนึงอ่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เออ ชั้นหก
โอ้สนุก
อืม
ชั้นหกอะ
มาครับเลเวลหกแล
ไปเวไปไว้อยู่
ว ฉันว่าเราต้องระวังมากที่สุดคือเวนเดย์นะ
เออมันน่ากลัวนะ
นั่นเด็ก
เฮ้ยหนีไม่ต้องไม่ไม่
เอ้ย
เฮ้ยหมีหมีบิด
นายจะกลัวเว้นเดย์อย่างเดียวไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน
มัน
โอเคฉันเห็นหมีบิดอะ
เออ
มันแค่ออกมาทักทายเฉย
อู้
ๆ เพื่อน แต่ว่าใครจะอยู่ก็อยู่
อ๋อเขา
ฉันไปแล้ว
เขาอาจจะเมื่อยไงนั่ง
ตาย
ฉัน
นาน
ไม่อยู่แล้ว
เช็คก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันนะไปเลยไปเข้าไปเข้าไป
ไป ไปท่อแดงแล้วไม่สน
นั่งนานไปหน่อย
<chuckles> ฉันด้วย โห มัน jump scare แบบต่อหน้า
พัน
ชั้น
เออ
เจ็ด
โอ้ชั้น
เจ็ดแล้วครับ
เจ็ด
เย้เชิญเข้าไปครับบานี่รอคุณอยู่เอ๊ะ
ดับอีกแล้ว
อะไรอะ
โอ้โห
อันนี้
ทำไม
บ่อย
ใครดึงฟิ
มันดับบ่อย
จัง
วนายว่า
จัง
นายว่าเวนเดย์ไหม
ฉันจะไม่รู้อะ
อันรอบนี้ไม่ใช่พี่หมี
ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่ที่รู้ก็คือ
อ่ะ
ฉันได้กลิ่นแปลกๆ
จะดูห้องน้ำเฮ้ยห้องสระน้ำก่อนเลยไหม
เออเออดูห้องสระน้ำก่อน
ไม่มี
ไม่มี
ในห้องน้ำเล็กไม่มี เฮ้ยนี่ไงฉันเจอแล้วมันอยู่กับเวนดี้จริงด้วยเอ้ย
เอาเว้นเดย์ตก jump
ทำไม Wednesday
เวนเดย์เอา
scare
มันเฮี้ยนจริงๆ
ไปอีกแล้วอ่ะมันอยู่ในบ้านตุ๊กตา
ขยันดึงฟิวด้วยนะ
เดี๋ยวฉันเอาไปฟิวไปใส่นะแล้วพวกนายเดินเข้า
เวนเดย์นี่
โอเค
นะโอเค
โอเค
โอเค
เฮ้ย ให้ตายเถอะสองรอบแล้วนะ ไอ้ตุ๊กตาบ้า เดี๋ยวให้ไปจับไปอยู่กับแอนนาเบล
ไปละ
เขาอาจจะเป็น เอ็น ดับเบิลยู ที่เวอร์ชั่นลบลิขสิทธิ์
แอนนาเบลเวนเดย์
ไป ไปกันต่อ
ชั้นแปดครับ
ชั้นแปด
โอ้ยใกล้จะถึงชั้นสิบแล้วเพื่อนมันง่ายเกิน
เฮ้ยอย่างไว
เวนเดย์นี่ได้เรียกได้ว่าซ้ำไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งมันวิ่งไอ้นั่นวิ่งไอ้นั่นวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ไหนไปไหน
มันตีกองมันตีกอง
ยินดีต้อนรับ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday งั้นก็ผิดปกติสินะ
ไม่หรอก
โอ้โห ไม่เลย
ว่าเขากลับมาที่เดิมด้วย
เฉยๆแหละเฉยๆ
เอาอะไรมาไม่ผิดปกติก่อน
ไป
ไปครับ
เฮ้ยเก้าแล้วเพื่อน
ชั้นเก้าจ้า
สบาย
แค่นิดเดียวโอ้ย easy เราทำได้เพื่อนเราโคตรเก่ง
อุ๊ย ถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าพวกเราเนี่ยเจอเก้าอันใช่เปล่า เก้าอันในสิ่งผิดปกติโอ้โฮยังขาดอีกตั้งสามสิบอะ
ใช่
เยอะมาก
ฉันสงสัยจังเลยว่าไอ้ผ้าม่านนี่มันปิดอะไรไว้อะนะ
อืม
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้น่ะส
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตัวตัวติลกมันเปลี่ยนไปอันแรกอะ
ฮะ
หัวหัวมัน
เออ
เฮ้ยเออ
เออจริง
เปลี่ยน
จริง
ด้วย
มันสลับกับไอ้ตัวกลางอ่ะ
จริง เออมันเหมือนมันเปลี่ยนหน้ามันเป็นหน้าร้องไห้
เฮ้ย หัวหัวหัวมันเปลี่ยนกัน
เฮ้ยเอาไงอะเราเราเอาออกมาได้ไหม
เอาออกได้ด้วยเหรอ
อุ๊ยน่ากลัวนะเนี่ยเอาจริง
เอาออกไงอ่ะ
หลอนอยู่นะ ไปพี่โม่
ไปดีกว่า
ไปเลย
ท่อแดง
พอซูมแล้วไม่โอเคเท่าไหร่
ฉันลองดูสิ่งอื่นดูดิฉันอยากให้ห้องนี้มันเปิดจังเลยอะอยากรู้ว่าคนที่นอนตายไปอะเป็นใคร เผลอๆอาจจะเป็นหน้า
อาจจะเป็นนาย
จะจะรู้ศพเลยเหรอ
พี่ไมค์
ก็ได้นะ
ชั้นสิบแล้วเพื่อน
นายลองดมกลิ่นเอาดิเผื่อจะรู้
เฮ้ย
เฮ้ยชั้นสิบแล้วอืมถ้าเดาจากกลิ่นนะฉันน่ารู้เลย
อะ
เฮ้
อ๋อ
อ๋อมันบอกว่าเราอุ้ย
เร็ว
โอ๊ย อะไรอะ เราใช้เวลาสิบเจ็ดนาทีในการที่จะมาถึงที่นี่
อะไรอะ
เฮ้ยอยู่ดีๆไฟก็ดับอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย มันทำอะไรมันโอล่าโอล่าเหรอ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โห
มัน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 
โอ้โห
มันโอล่าโอล่าเหรอ
เฮ้ยน่ากลัว
อ๋อมันไม่ใช่โอล่าว่ะ
จะบอกนะว่านี่คือคนที่อยู่ในห้องน้ำอะ
อันนี้คือ
ไม่นะนี่มันคือภาพเหตุการณ์ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเหรอไป
ต้นตอของศพหรือเปล่า
โอ้
ไปไปพวกนายนำไปเดี๋ยวฉันดูทางให้
เฮ้ยอ๋อผมไปดูในห้องน้ำมาในห้องน้ำไม่มีใครอยู่เลย
เอาก็แสดงว่า
ใช่ไหมอันนี้คือภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเหรอ
เหตุการณ์ก่อน
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย อะไรกัน
อะไรอะ
โอ้โห
โอ้โห
ประตูทางออกเปิด
แล้วผมคนแรกที่ตกใจดุ้งเลย
โอ
เออ้
ไหนจะมาเคลียร์
เย้ และแล้วพวกเราก็สามารถเคลียร์จนได้แต่นี่
เคลียร์แบบตัวตลก
Anomaly เนี่ยเราเราหาได้แค่สิบอันเองนะทุกคนเราย้อนกลับไปหาอันเดิมแม้ว่ามันจะมีอะไรที่แปลกไปมากกว่านี้อีกไหม
ไม่
มี
โอ
โอเค
แปลกๆ
เคเปล่า
ป่ะงั้นพวกเราไปเก็บให้หมดเลยดีกว่า
ลองไปดู
let's go
ช่วยหาเดี๋ยววะ
เฮ้ย มีมี
อะไร
อะไร
มีมี
อะไร อะไร
มันอยู่ในบ้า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 นสีน้ำเงินชั้นสอง
อะไรพี่กิต อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเพื่อน
ก้มลงไปจุ๊บแจง
พี่
อะไรอะ
พี่ถอย ๆ ๆ ถอย ถอย
จุ๊บแจงกลัว
ถอย
อะไร
จุ๊บแจงกลัว
ถอยไปถอยไป
อะไรเกิดอะไรขึ้น
จุ๊บแจงกลัว
ดูเอง
อุ้ย โอ้โ
<chuckles>
ดูด้วยดิ
หก็ได้
ดูด้วยดิ
ฉันสไลด์ลงไปได้ไหมล่ะ
<coughs>
ว
เออ
ิ
โมเข้าไปดูดิเขาไปคุยเขาเขาไปคุยเขาไหม
โอ้ โอเค
ถ้าพี่จะขึ้นมาขนาดนี้แล้วก
เข้าไปคุยเข้าไปคุย
็
โอ้หายตัวไปแล้ว
โอ้
นี่ไงขอที่มันน่ากลัวกว่านี้ได้เปล่าโอ๊ยเฮ้ยตัว
อุ้ย
โอ้โห
ตลก
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงยืนขวานี่ไง
นี่ไงมันอยู่นี่ไง
มันอยู่นี่
เฮ้ยในตู้มันออกมา
ก็บอกว่ามันอยู่นี
สวัสด
ี่
อุ้ย อ้าว
อ้าว
โอ้โห
อุ้ย
ตายเลย
ตายเลย
โอ้โฮ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลย
ฆ่าฉันตาย
จรวดนี่ระเบิดนี่
เอ้า
อ้าว มันหลุดออกไปเหรอ
มีคนเล่นจนพังเลยก็พวกนายเล่นตลอดอะ
เออ
เขาไม่ให้เราเล่นต่างหาก น้ำหนักเราเกินอะ
เอาพังเลย
อ้าว
เฮ้ย out of order เล่นไม่ได้ครับปิดปรับปรุงนะครับผม
เอาไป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 
เดี๋ยวฉันไปดูไอ้ตัวตัวไอ้
เฮ้ยเฮ้ยตัวตลกหาย
ตัวตลกอยู่นี่
เอาอีกแล้วเหรอ?
เฮ้ยมันมันอยู่ไหน
แล้วมันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะ
ยืนอยู่ตรง
นะมันมันมันไม่เอาดูไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ระวังนะ เฮ้ยอย่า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 
อยู่ดีๆมันก็มาเต้นต่อหน้าต่อตา
เขาอยากโชว์อะ
อะไรอ่ะ
จะตายอีกไหมถ้าเข้าไปใกล้อ่ะ
โช
กลัว
อยากโชว์ พี่เต้นดีมากเลยครับโปรยเงินโปรยเงินให้ครับอุ้ยอันนี้ผิดปกติ
มาถึง
อันนี้ชัดเลย
อย่างรุนแรง
มาถึงก็
โอ้โห
อันนี้ถือว่าปกติไหม
เจอเลย
หมุนขนาดนี้
ก็น่าจะปกตินะดูแบบ คิดว่าตอนนี้เราเจอ anomaly กี่อัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
ตุ๊กตามันโดน
โต๊ะแรก
เฮ้ย
จับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มีกระดาษด้วย
โอ้ my god
You made me do it ทำให้ฉันทำมันเหรอ
อุ้ยดูดิ
แกทำให้ฉันลงมือ
ทำไมมันภาพเป็นไงวะ
มันมันลงมือกับตุ๊กตาเนี่ยนะภาพมันดูหลอนๆน่ะเหมือนแบบ เป็นคนโรคจิตอ่ะ
อุ้ยเป็ดเต็มเลย
เฮ้ยโอ้โห สุดเป็ด
อ่ะโอ้โห
ฮะ
มหากรรมเป็ด
เพียบ
ฟาร์ม
โอเค
มากันเป็นฟาร์มนี่พวกนายมาจากไหนเหรอพวกเรามาจากอิตาลีนะพวกเราลอยน้ำมา
โอ้ลอยมาเยอะเนาะ
โอ้
มาไกลนะอิตาลีเชีย
สุดยอด ผ่านฉลุย ไปเลยชาโมคุง
อุ้ย
ไปที่สีเขียว
ฮะ
ฮะเสียงอะไร
นายแน่ใจเหรอ?
อ่าฮะจะได้ยินเสียงตัวตลกนะ
เออ ได้ยินเสียงเหมือนกัน
เอ่อไอไอกล่องนี้มันตกทุกทีมันมันมันตกใจอยู่แล้วเปล่า
ตรงไหนอ่ะ
ไม่สิ
ไม่
ไม่
ๆๆ
เฮ้ยไม่
เอาผมเดินมาแล้วมันตกใจอ่ะ
มันไม่
งั้นอันนี้แหละสิ่งผิดปกติ
ใช่เกือบเขียวแล้วไง
โอ้โฮ นายอย่า
โห
เออ
ใจร้อนน่ะ
ชาโมคุงเปลี่ยนแผน
<laughs> แกต้องโดนเอาแว่นขยายยักษ์นั่นนั่นถู
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้ลูกไอ้ลูกนี้
ฮะ
หัว
ไอ้ลูกนี้มันหล่นออกมาจากล่างจากภาพอ่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่
เฮ้ย
ใช่ใช่เหรอ
เคยมี
เออ
อุ้ย
เออไม่
เออ
เออใช
ไม่มี
ใช่
่
ไม่มี
ใช่
ไม่มี
อันนี้มันหล่นทุกตัวเลย
อันนี้ไม่มีเลยตัวตู่ครับ
เฮ้ยมีใครตายอยู่ในห้อง
ในห้องน้ำไม่มี
ห้องสระน้ำ
ฮะ
ฮะ
คนตาย
ฮะ
มีคนตายด้วยเหรอ?
เลยเหรอ
ในท่อแดงเอ้ยตัวตลก
โอ้เออว่ะ
อุ้ย
แป้งไปดูใกล้ๆดิ
มันมันมันฉันว่ามันไม่ตายนะ
อุ้ย
อ้วกไป
นั่นไงมันแกล้งเรา
โอ้โห
เฮ้ยหัวคน
เฮ้ยเฮ้ยหัวคน
ฮะ เฮ้ย
โอ้ ตัวตลก
หัวตัวตลก
เฮ้ย
อุ้ยดูดีๆเหมือนเหมือนกันนะ
เฮ้ยยังหลอนน่ะ
กระพริบตา
เฮ้ยมันกระ
เหมือน
ด้วย
พริบตาด้วย
เออ
หน้าหน้าเหมือนคนที่เรารู้จักเหมือนกันนะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ที่แก่ๆเหรอ
เออคุ้นๆอ่ะ
คุ้นเหมือนกันน่ะ
ใครอะ?
พูดไม่พูดดีกว่าเลยคุณหน้าคุ้นมาก
ไปดีกว่า Let's go
เออ
เอ่อจรวดจรวดพังครับ
ตัวพัง
เฮ้ยมันพังได้ไง
เงี้ยวมัน
โอ้
อ๋อ
เหี่ยว
อุ้ย
โอ้นี่ไงพังต่อหน้าเลย
เลยโอ้
บึ้มเลย
กระเด้งด้วย
โอเคจ้าและนี่ก็คือการหาสิ่งแปลกๆนะคะในห้องปาร์ตี้ของตัวตล
โอ
ก
้
ยาฮู
ว้าว
ย
โอ้ ใหญ่เกินน่ะ
เย
อย่าง
เห็น
เห็
้
มันน่ะ
ไหมว่าพวกเรานี่สามารถหาได้อย่างง่ายมากๆเลยนะทุกคนและยังเหลืออีกตั้งสามด่านนะคะที่เรายังไม่ได้ไปหากันนะมีด่านบันไดมีด่านชั้นห้าแล้วก็อีกด่านหนึ่งด้วยโอ้โห
นแล้วหงุดหงิด ชั้นสี่
ต้องบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากนะเพราะว่า
แล้วมันยากกว่านี้ด้วยนะ ใช
มันมี่สิ่งผิดปกตินะเยอะกว่าเดิมอีกมีเก้าสิบกว่าอันนะบ้าหรือเปล่า
หากันตาแตก
ครับผม
หาจนตาเหลือกแต่ไม่เป็นไรฉันมีแว่นขยาย
โอ้
แว่นที่
ใหญ่ไปอะ
กำลังหา
หาส้มไม่เจอ
<laughs> โอเค และใครที่ชอบเกมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ลาก่อน ไอ้โลน ไอ้โลน
ไอชินจังไอชินจังตอนโต
ใช่
เออ
อืม
ไอ้
จริงจังตอน
ไม่
โลน
แก่
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นพ่อชินจังมากกว่านี่ฉันคือพ่อชินจังสวัสดีลูก
เอาหัวโหม่ง